She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NARINEES วันนี้นะคะเราอยู่กันที่พังงานะคะ ซึ่งเราจะไปเกาะสิมิลันกันนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมีการแบบเออขึ้นเรือใดๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจปะเราก็ต้องแบบเออแต่งหน้านะคะ ทุกคนด้วยความที่เป็นผู้หญิงอะมึงเข้าใจปะ
คือผู้ชายอะสมมติแบบออกจากที่โรงแรมแปดโมงใช่ปะ
ผู้ชายก็ตื่นเจ็ดโมงครึ่งอาบน้ำตื่นตื่นเสร็จแต่ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงแล้วเรานั้นต้องทำคอนเทนต์เราก็เลยต้องตื่นหกโมงเช้าซึ่งกูตื่นไม่ไหวกูตื่นหกโมงครึ่งเพื่อที่จะมาแต่งหน้าทุกคนเข้าใจปะ
เราต้องแต่งหน้าทำผมให้มัน
สวยเพื่อที่จะถ่ายรูปแล้วเราค่อยไปเละในน้ำซึ่งด้วยความที่เราเป็น beauty blogger อันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้ว เราก็ต้องแต่งหน้ากันน้ำสักเล็กน้อยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวแบมจะมาแต่งหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวแต่งคืออาจจะถ่ายดูไม่ได้เพราะว่ากูรีบนะกูตื่นสายก็เดี๋ยวต้องแต่งหน้านะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไปกินข้าวเช้า กินข้าวเช้าเสร็จพ่อก็บอกเออเนี่ยออกจากที่โรงแรมแปดโมงนั้นลูกแล้วก็กูขึ้นเลยกี่โมงกูไม่รู้แต่คือที่แต่งหน้าไม่ใช่แค่คอนเทนต์แต่ว่ากูเชื่อว่าที่เกาะสิมิลันนั้นจะมีผู้ชายหรือจะมีฝรั่งให้กูมองเขาบอกว่าตอนนี้เกาะสิมิลันคนเยอะมาก คือที่กูแต่งหน้าไปอ่ะเพื่อความสวยเพื่อความมีออร่าให้ผู้ชายมองแค่นั้นนะคะอยากได้ผัวกลับบ้านจบแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะก็คือหน้าของเรานะคะแต่ว่าไม่ใช่ผมของเราแน่ๆก็
ตอนนี้เราโดนเร่งแล้วอะแบบจริงๆอะ
เราโดนเร่งแล้วเออจริงๆแล้วเดี๋ยวจะถ่าย vlog ทุกคนดูเดี๋ยวให้ดู outfit สักครู่นะคะอันนี้คือเป็นแค่ outfit โง่ๆลงเรือเฉยๆนะคะทุกคนก็คือชุดที่จะใส่ไปลงเรือ outfit วันนี้นะคะก็คือกางเกงนอนค่ะแล้วก็เสื้อที่ซื้อมาใหม่แค่นั้นแหละมึงอะ
ออฟฟิศลงเรือ เสื้อเสื้อใหม่กับกางเกงนอน
ก็เพราะว่าลงเรือเราใส่ขายาวไม่ได้เดี๋ยวมันเปียกนะคะทุกคนก็จะใส่เป็นตัวนี้นะคะอันนี้ก็ใส่เป็นบิกินี่นะคะทุกคนก็อาจจะแบบเดี๋ยวรีบขอแบบทำผมแป๊บเดียวแล้วก็เดี๋ยวรีบลงไปกินอาหารเช้านะคะแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบขึ้นรถเพื่อที่จะขับรถไปลงเรือนะคะทุกคนเจอกันค่ะเรากำลังจะไปกินข้าวเช้ากันนะคะ
น่ากลัวแบบโจรอะไรเงี้ย
เหมือนมึงจะขโมยของเหรอจริงๆก็คิดแล้วแหละว่าจะกินอะไร เพราะว่าเมื่อวานก็กินข้าวต้มแล้วก็ข้าวต้มไก่ที่นี่อร่อย ไม่ได้ถึงขั้นอร่อยมาก แต่ก็คือแบบเนาะไม่ไม่ชอบกินพวกแบบ breakfast มันชอบกินแบบพวกอาหารไทยอะไรเงี้ย เวลามาโรงแรมมันก็ชอบกินพวกข้าวต้ม ซึ่งบางที่นั่นก็คือข้าวเอาไปต้มจริงๆกับน้ำเปล่า แล้วกูก็ไม่รู้ว่ากูจะกินกับอะไร แต่กูก็ฝืนที่จะกิน เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงบนเรือกันแล้วนะคะซึ่งครั้งนี้เรามานั่งเป็นสปีดโบ๊ทเพราะว่าจองไม่ทัน
มาแล้วค่ะ
ซึ่งสปีดโบ๊ทคือเราหากันแบบวัวตายควายล้มเราก็เพิ่งได้คันหนึ่งนะคะทุกคนแต่ไหมเธอเก็บส่งมาเหลือ
ใช่ เดี๋ยวลองส่งให้กัน
เก็บทรง
ผมมาหยิกอะไรขนาดนั้นนะ
อย่าเปิดตาก็พอดำหมดแล้ว
มึงพ่อยทางกันแดดอยู่ดีมันไหม้ไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอดำเหรอพ่อ
เสียไม่พ่อเดี๋ยวเขาหาว่าไฮ มึงน่าพ่อดิ มึงดูกูดิ มึงดู
ปกติคนเราไม่ทาครีมกันแดดอย่างนี้ป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
ไม่ไม่ต้องเก็บทรงมึงเก็บฟันก่อนตอนเนี้ยใน vlog คือฟันมึงไม่ไหวแล้วเว้ย
อ๋อ
เฮ้ยสวยว่ะเชี่ยวิวมุมนี้สวยวิวมาถ่ายมุมนี้ให้แม่ไม่มีรู้สึกไงว่ามีสวยอะ
เออขนาดรู้สึกเหมือนที่มึงรู้น่ะ
เออสวยแม่โพสแม่โพสอีก เออเอาอีกสวยมามเลิศ ไหนเล่าดีว่าหน้าเหมือนกันปะ
ฮะ
กูลูกชูไว้ไหนเหี้ย
เออ
อันนี้ถ่าย vlog แม่เจ๊ไฮหน่อย คนดูเขาคิดถึงค่ะ เขาบอกว่า เออเขาบอกทีนี้เที่ยวกับใครแล้วก็อ๋อเที่ยวครอบครัวค่ะอะไรอย่างเงี้ยเสียดายนะเมียน้อยพ่อไม่มา ไม่งั้นนี่คือครบครอบครัวแล้วเนี่ย เออเมื่อวานรู้ไหมเราไปเล่นเซิร์ฟกับพี่เบล
ไหนบ้างมีผู้ชายทาครีมที่หลังให้แล้วรู้สึกไงบ้าง
เธอเธอเธอทาตรงนี้ให้เราหน่อยดีไหมเนี่ยกูก็หวังให้แบบมีผู้ชายมาทาให้แต่ก็ไม่ใช่พ่อไงพ่อเข้าใจปะ
เน็ตไอดอลชื่อดังคนหนึ่ง
สวยอ่ะไป
สภาพเน็ตไอดอลชื่อดังคนหนึ่ง
สวย สวยมาก สวยสวยกู เด็กนั้นคนนั้นจะง้อยเงาในมือของเขาดมกลิ่นมาพออุ้ยเยี่ยมอยู่แล้วกู เออพูดเลยนะบางทีการต่อขนตามาทะเลก็ไม่ใช่เรื่องดีอะมึงแบบเฮ้ย เฮ้ย มึงเข้าใจปะเฮ้ย I do whatever it takes. I'm lost, guys. And then that bitch is a fucking porn YouTuber. เราถึงที่เกาะกันแล้วนะคะ คือสวยพ่อขอเสื้อกันน้ำเลยดิกูจะลงน้ำแล้วนี่ค่ะทุกคนก็คือเกาะที่เรามา ซึ่งใด ๆเลยคือ เรือเรือลำนู้นนะมึงฝรั่งหล่อมาก มึงเขาหล่อมากจริง ๆ ไม่มึงฝรั่ง คือตอนนี้ทุกคนนั่งมาคือลมพัดหัวจนแบบผมฟูไม่ไหวแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะทำอะไรเดี๋ยวจะอัด vlog ให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ ถ้าเมื่อกี้เฮียมากเออ ใช่ มันเป็นอะไรของมันวะ ทำไมมันว่ายน้ำได้ดูโง่ขนาดเนี้ยโอ้โห สภาพแต่ละคนคือเฮี้ยมากกูพูดตรงๆ
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar. She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, yeah, I wonder what she hides under her disguise. Yeah, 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 yeah. And all the girls around the world, they wanna be her.
And all the dudes are trying to score like it's fever. She lives a double life, puts on a show. What's under the subtle smile, we'll never know. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. She's a Mona Lisa.
นะคะทุกคน
คือสูไปที่งานน่าเฮียมาก
มึงหน้ากูเฮี้ยกว่ามึงค่ะ ก็คือโฉมหน้านะคะ ที่ใส่หมวกไม่ใช่อะไร อีดอกรองพื้นหลุด มึงเราเฮี้ยมาก มึงดูผมกูนี่นะคะทุกคนก็คือ
แอบเข้ามา รอพ่อ
กับใครพี่เบล
พี่เบลนะคะ ตอนนี้ยังไม่แบบรักกันดำน้ำแหละ
ขึ้นมา เออรักไปละมึงล่าสุด
อุ้ยแมทช
อุ้ยไม่ขนตาที่ต่อมาก็คือเลิศอยู่นะ
ชุดนายไม่ปังแล้วอ่ะมึง
เออ ไม่พังแล้วอะสิวสิวสามเม็ดเนี้ยมึงพังกูพังจบละทริปนี้จบคนเรากำลังจะลงไปทานอาหารกลางวันกันนะคะ
มันพังแล้วอ่ะ ต้อง
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าแบบเฮ้ยผู้ชายที่นี่หล่อหรือเปล่าถ้าหล่อก็เอากลับบ้านไปเลยแม่
เอ้ยถ้าเราก็ก็อยู่นี่ไปเลย
เออเขาบอก
ไม่ต้องกลับแล้วกรุงเทพอ่ะ
เออคือเขาบอกว่าอยากไปเกาะไหนกูบอกเออเกาะไหนแบบผู้ชายหล่อสุดอยู่เกาะนั้นค่ะเขาบอกเกาะนี้เลยกูบอกโอโอเคไม่ไปเกาะอื่นละอุ้ยเชี่ยน้ำใสมากแม่วิวดี
โอเคก่อนนี้
Everyone's lining up to see her.
beach vibe
There must be something about her features.
ผู้ชายอยู่
อยู่ทะเล ก็ต้อง
You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her.
ไปทะเล ไป
Let
ไม่เดี๋ยวกางเกงกูเปียก
I see they don't understand. Feeling like Picasso, she brushing against my hands. Seen you from around the
มึงน้ำใสมากค่ะมึงเขาไม่ได้ฝั่งเขาได้ฝั่งนี้ใส่คนหน้าใส่ใส่แบบใส่คนหน้ากูอีกอะจริงป่ะกูอะไม่รู้เว้ยว่ากูอยากไปไหนช่วยกูสแกนหาผู้ชายหล่อๆแล้วกูจะไปตั้งแคมป์ตรงนั้น
ไม่มี
ไม่มีหรอ
เอ้ย มีฝรั่งคนหนึ่ง
ไหนให้ทุกคนอาจจะแบบขอไปว่ายน้ำก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะถ่ายดูกลุ่มแล้วแต่โลกนะคะสวยว่าคนเนี้ยบอกหน่อยว่าชุดว่ายน้ำสวยพี่เบล
ปันจุเที่ยวปันจู่เหรอ
เออ
อืม
จู่หน้าตาเป็นยังไงอะ
ไม่หน่อย เออไม่เคยเห็นเลยอะ
อะไรก้อนอะก้อนสองก้อนเหี้ย
เฮ้ยก็สามก้อนแปลว่าอะไรอะ
เฮ้ยอะไรโอ้ my god จู่นั้นพ่อว่ายน้ำมา
พ่อว่ายน้ำเปล่า
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
พ่อเล่นสนุกมากไปเล่นเลย ดูดิ
way. You didn't give me the time of day. You be making moves that yeah, who really care what Simon say?
อย่า ทำไรพ่ออย่า
All the bad things, girl, I had to look past that. Call yourself a dime, I'm just trying to get my cash back. You be looking fine, so no wonder they can't match that. Louis V scarf, or I'm chilling with a dad hat. Whoa. Slow it down like that. Just hold me down like that. Yeah.
บิวคำแมวหน่อยกูอัดอยู่
กระจ่า
อุ๊ยอุ๊ยสวยวิว ดี
กระจ่า
ดีวัยรุ่นมากๆวัยรุ่นแบบ American teenager
อยากให้ต้องถอดกางเกงนะ And that's when โปรเทคกูจากก้อนหินด้วย
โอ๊ยกูโดนดูดกูโดนดูด
ไอ้เหี้ยเจ็บว่ะ
เอ้ยจะเข้ามาใกล้ทำไมอ่ะ
เดินไปสิ
อ๋อนะพี่มานี่พี่มานี่
โหมึงขึ้นแม่งโหดแบบ
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. Lining up, lining up. There must be something about her features. You'll find her Beauty goes much deeper once you get to meet her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her.
พอยิ้มหน่อย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เรากลับกันถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ
เหนื่อยนะ
คือตอนนี้เหนื่อยมากๆแบบ
หลับบนรถแบบเป็นตุยอ่ะ
เออจริงไม่ไหวคือตอนนี้จะอ้วกเลยก็เดี๋ยวเราจะรีบอาบน้ำนะคะ เพื่อที่จะไปกินข้าวเย็นกัน เพราะว่าวันนี้เรามี plan ที่ว่าเราจะกิน local food นะคะทุก
อยากไปกินอาหารอร่อยอร่อย
เออแบบแบบเน้นอร่อย ไม่เน้นแพงไม่เน้นบรรยากาศคือแบบเน้นแดกคนเข้าใจปะอันนี้ก็คือ makeup ที่ยังอยู่นะคะทุกคนขออนุญาตถอดหมวกแต่แบบ อันนี้ก็คือ makeup ที่ยังอยู่บนหน้านะคะอายไลเนอร์หายไปครึ่งหนึ่งเอ้ยอันนี้ไม่หาย แล้วก็แบบเออความแบบใดๆก็ยังเห็นสิวอยู่นิดนึงแต่ว่าก็โอเคนะทุกคน makeup กันน้ำแบบกันน้ำสุดๆ แบบกันน้ำไม่ไหว เพราะว่าฉันลงน้ำฉันดำน้ำแบบสองสามรอบได้ ฉันแบบอยู่ในทะเลคลื่นซัดคือแบบก็ยังอยู่ก็อย่างเงี้ยทุกคนบอมขออนุญาตไปอาบน้ำนะคะ เปลี่ยนชุดกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
มาต่างจังหวัดมึงจะทำงานเหรอ
ลูกค้าตาม
ไม่เป็นไรนะที่แบมกูเป็นเลยอะไรก็เลย
หิวข้าวอ่ะ
โอเค โอเคเดี๋ยวกูช่วยเว้ย
ดีทำให้หมดเลยปะล่ะ
กูต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วปะ กูรู้สึกว่านั่นคือหน้าที่ของกูหรือเปล่าแต่กูอยากเป็นกำลังใจให้มากนะเอาจริง ไปเป่าผมก่อนไหมหรือยังไง
ไอสัตว์เดี๋ยวไม่ทันเวลาทำงานแข่งกับเวลาค่ะเนาะนะคะร้าน Very Yum นะคะ เรามาเพราะว่าเราอยากกินอาหารแบบ local จริงๆ แต่ว่าปิดไปแล้วสองร้านก็เลยมาร้านนี้แทนนะคะ ว่ารู้จักร้านนี้ได้ไง ก็เพราะว่าขับตามทางมาเรื่อยๆเลย เพราะว่าร้านปิดทุกร้านนะคะทุกคนเราก็เลยขับตามทางมาแล้วก็เดินมาเจอร้านนี้ เชี่ย happy ว่ะ นี่คือยำหอยนางรมนะคะทุกคนน่ากินมาก เสียกูหาย ไม่หยุดเลยอ่ะ เอาจริงว่ากูไม่รู้ใครมีความสุขบ้าง แต่กูมีความสุขมากๆอะมึงตำตำมาแล้ว ขอบคุณนะคะ
ต่อด้วยการกินจุ่มๆนะคะทุกคน
ก็
เราสั่งอาหารมาเยอะมาก เยอะแบบไอ้เหี้ยกินได้ยังไง
Oh, she's a Mona Lisa.
เอาละค่ะทุกคนก็จบคลิป แล้ว รู้สึกว่าทุกคนนั้นยังดู vlog แบบไม่สนใจ ฉันก็เลยถ่ายต่อไปเลยจ้ะ day two นะคะทุกคน ก็เออเมื่อกี้ที่ถ่ายปิดคลิปก็คือตอนเช้านะคะ ก็คือแต่งหน้าแต่งตัวการถ่ายรูปลง ไอ จี ซึ่งเราก็เปลี่ยนชุดมาเป็นชุดแบบธรรมดาของเราแล้วนี่นะคะทุกคน
จะธรรมดา
นี่ก็คือ outfit ของเราเลยนะคะ เออเนี่ยพอใส่ชุดตัวเนี้ยแล้วรู้รู้เลยว่าคือแบบแทนขึ้นจริง ๆ แบบจริงอะแล้วคือตอนเนี้ยเพื่อนบอกว่าสีผิวคือสวยมาก เออเพื่อนแบบพิมพ์แบบคน direct ใน ไอ จี เยอะมากว่าเฮ้ยสีผิวนี้เลิศฉันต้องหลงรักผิวแทนแล้วแม่สาว คือตอนแรกอะจริงๆอะเราต้องอยู่ที่พังงา อันเนี้ยคือ check out แล้วนะคะทุกคน ซึ่งเราอะติดใจทะเลมาก เราก็เลยจะไปต่อที่
คือแก
นะคะทุกคน ซึ่งตอนเนี้ยเรารอกิน afternoon tea ที่โรงแรมอยู่ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปอยู่เรากิน afternoon tea ด้วยกันนะคะ เข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า นี่ค่ะทุกคนเรามาเลือกกิน afternoon tea ที่ library นะคะดู
มันแบบไลบรารี
เข้าไปข้างในกันดีกว่าเพราะพ่อกับแม่แล้วก็พี่ชายนั่งรออยู่ มึงมีอะไรจะเล่าให้ฟังฉันนั้นโดนแมงกะพรุน จากเมื่อวานน่ากลัวมาก
แดงมากทุกคนแล้วคือเราเคยมีประวัติไงประวัติกับ
เนี่ยแล้วคืออันเนี้ยก็คือเคยโดนแมงกะพรุนไฟกัดเว้ยแล้วเนี่ยเราคือแบบแสบมาก
Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. She's a Mona Lisa.
แม่ทาลิปไหม
ทำมา
แม่เข้าใจป่าวว่าแม่เป็นแม่ของยูทูบเบอร์สาว beauty blogger อันดับหนึ่งของประเทศไทย
ครับ
แม่ต้องรู้จักว่าลิปสติกคืออะไรอะคืออะไรไม่รู้อะไม่น่ากิน
Everyone's lining up to see her.
เฮียหน้าเหมือนกันมากทุกคนหน้าเหมือนกันกดหนึ่งหน้าไม่เหมือนกันกดสองคนนิ่งมาเนี่ยอาอีกอา หน้าน่าเกลียดเหรอ ไม่สูงหน้าเขาวะ
สูงอร่อยไหมพ่อ
พ่อขี้
อะไรอ่ะ Yes let's go ที่เสียงพ่อ
บิวบิวบิว
นี่ไง
There must be something about her features.
โอ้พี่แบม
Beauty goes much deeper once you get to meet her.
Let me paint a picture.
สวยอ่ะ ผมฝรั่งได้ยังแทนขนาดนี้
I see they don't understand. Feeling like Picasso.
ทุกคนเราถึงที่พักที่ภูเก็ตกันแล้วนะคะ ซึ่งข้างล่างเขาสาดน้ำกันมันมาก
มาก
แล้วก็ฝรั่งเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบแบบ touch up หน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวข้างล่างกัน
มีจะ touch up หน้าอีกเหรอพี่โมเหอะ
เติมหน้ากันก่อนนะคะ พูดดิแค่บอกว่าไม่มีใครให้เกียรติเวลากูขี้จริงๆเลย ฮะพ่อเงียบๆอะไรนะพี่มึงขี้เหม็นมาก
ไอสัตว์ใครขี้หอมมึงวะมันผิดตั้งแต่มึงมาแต่งหน้าตอนขี้แล้ว
นะมีไหม
ทำไมเราต้องมี family meeting ระหว่างกับขี้วะ
พ่อทำเองแน่จบทั้งหมด
ไม่สวยเลยอ่ะเพราะว่าโคตรเก่าเลยอ่ะ
เออจริงทำได้แค่นี้เหรอ
ไอ้ขี้แต่ขี้ก็ขี้ไม่ออก
ต้องสารสวยกูว่ากูสวยละ
ไม่พอปล่อยกูขี้เองแล้วโอเค
นี่เราถึงที่ร้านอาหารกันแล้วนะคะชื่อร้านว่าอะไรนะเสวยปะ
เสวย
เสวยที่หาดป่าตองนะคะ เดี๋ยวขอทานข้าวแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวจะไปเดินเล่นแถวๆนี้แล้วเดี๋ยวถ่ายให้คนดูนะคะ
She brushing against my hands. Seen you from around the way.
ทำไมคนเยอะจังอ่ะ
ฮะ
คนเยอะมาก
ก็ใช่ไง
You didn't give me the time of day. You be making moves that yeah, who really care what Simon say?
คนตอนนี้ เราออกมานั่งตรงป่าตองบีชนะคะเออ ไอเฮียเล่นกันพ่อลูกน่ารัก
All the bad things, girl, I had to look past that.
จัง
Call yourself a dime, I'm just trying to get my cash back.
อุ้ย ล้มล้มเพียวล้ม
You be looking fine, so no wonder they can't match that. Louis V scarf, or I'm chilling with a dad hat.
ดูดิว่าใครจะล้มเอาพอไปพอ
Whoa.
ไปสรุปครับตัวเอง
Slow it down like that.
ไหม
Just hold me down like that. Yeah.
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
พี่แบม say hi.
You'll find her beauty Much deeper once you get to meet.
จริงเหรอ
หนักกว่าแบบนี้
จริงเหรอ
พ่ออย่ามาพ่อแค่เหนื่อยจากพี่แบมเว้ย
เชื่อดีว่ะ
จริงดูดิ
ฮะ
ดูดิ
พ่อเดี๋ยวนะเพื่อเพื่อเหี้ยอะไรอ่ะ แดด ไปพ่อเชื่อเสียงพ่อหรอกพ่อว่ามันไม่ขึ้น
ไม่
กดแรง
เชี่ยหนักกว่าลูกจริงเหรอ
น่ะ
ไปลดความอ้วนตามแบมกันนะคะทุกคน ค่ะทุกคน โอ้โห เสียง ก็คือวันนี้ไปที่หาดป่าตองใช่ไหม แล้วคือผู้ชายหล่อ
มาก
มาก มันมีแบบ คือแบบมันมีฝรั่งแบบ
คือทุกคนชอบแบบไหนมันมีหมดเลยมันมีหมดเลย
มันมีหมดเลยเว้ยแบบ hot nerd แล้วก็แบบยี่แปดเกือบสามแบบเกือบสามสิบก็คือ hot มาก
มาก
แล้ววัยรุ่นก็คือดี
วัยรุ่น ทุกคนชอบ
มาก
ทุกคนชอบสีผิวแท
สีผิวเล range ไหนมีหมดเลยมึงคนดำยังมีคนหล่อเลย
แนวไหนโทนไหนมีหมด เออใช่หล่อเยอะมากเว้ย
คือแบบคนหล่อเยอะแบบ เหมือนอยู่เหมือนอยู่ แอล เอ อ่ะกูพูดจริงๆมันแบบมันเออมันมีแบบเออใช่ตาแดงมากตอนเนี้ยคือแบบมันมีทุกอย่างอ่ะมึงเฮ้ยมัน
ตาแดงมาก
happy จนมันไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเพราะว่าถ้ากูถ่ายคลิปอ่ะกูจะอดจ้องตาเขาไงมึงเข้าใจกูปะ
เออ แล้วน้ำฉีดมาไหม
มึงแล้วน้ำฉีดกูขอโทษนะอันนี้พูดตรงๆนะไม่ฉีดตรงไหนเลยเล็งนมด้านขวากูทุกคนฉีดเข้าหัวนมกูทุก
หมด เออ ไม่ก็เล็งหน้ากูแล้วกูก็แต่งหน้ามา
คน มึงกูไม่โดนหน้าเลยกูโดนหัวนมกูโดนนมกูทุกคนเว้ยทุกคนเล็งนมกูกูงงมากเฮ้ยมีความสุขแบบก็ปิดคลิปเลยไหมอ่ะพรุ่งนี้ขอแบบไปเที่ยวนะคะทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะปิดคลิปแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปประมาณนี้ก็อย่าลืมบอกกันนะแบบเอาจริงๆก็คือจำไม่ได้ว่าถ่ายอะไรไปบ้างแต่ว่าแบบก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนพรุ่งนี้คือมีกิจกรรมก็มีกิจกรรมที่แบบเออน่าถ่าย
หน้าหลุดหมดเลย จริงเหรอ ชอบเลย
vlog แต่ว่าแบมขออนุญาตจบ vlog เพียงเท่านี้ดีกว่าเพราะว่าแบบเออขอแบบไปเที่ยวให้สนุกนะคะขอแบบอยู่ครอบครัวคือตอนที่กินข้าวก็อาจจะแบบไม่ได้ถ่ายอะไรให้ทุกคนดูมากแต่คือแบบมีความสุขมากนั่งคุยกันแบบช่วงพ่อแม่จีบกันใหม่ๆแล้วกู
อืม อืมเรื่องราว story ที่เราไม่รู
ไม่รู้แล้วอีดอกกูจะอ้วกอ่ะจริงๆตอนนั้นกูขนลุกมึงกูไม่ได้จะอ้วกค่ะกูแบบ
้ อืมกูจะอ้วกมึง มึงกูแบบเมื่อไหร่มันจะแบบ skip part นั้นนะ
เออมันแบบมันขนลุกอะเอาอย่างนี้ดีกว่าคุยกันวันนี้มีความสุขมากได้อยู่กับครอบครัวนะคะทุกคนได้แบบเออนั่งคุยกันแบบ deep talk จริงๆแบบสนุกมากซึ่งครอบครัวเราเป็นคนที่แบบชอบ deep talk อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันสนุกยิ่งกว่าเมื่อเจอผู้ชายมึงกูแบบ
อืม มันเป็นที่น่าตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาหันไปทางไหนมันก็ดี
สั่นมันมันสั่น มันดี
มันดีจริงๆเว้ย
เออได้อยู่กับครอบครัวก็ดีแล้วยิ่งได้เจอผู้ชายคือดีเข้าไปอีกหวังว่าทุกคนจะแบบ enjoy คลิปนี้นะถ้าชอบนะคะฟรึบไปเดรสสีแดงคลิปนั้นกูสวยปิดจบด้วยแบมสวยๆดีกว่าสวัสดีค่ะ
ถ้าใครชอบแบมไปเที่ยวกับครอบครัวนะคะ ถ่าย vlog กับพี่น้องแล้วก็พ่อแม่อีกนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง NARINEES ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ